ถ้าเรามีตีกันเราต้องรอ story กี่กี่นาทีแล้วครับ
หมายถึงว่าไงครับ
ถึงจะออกได้ครับ
ปั่นไส้ก็เปิดได้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าผมไปตีเข้ามาแล้ว แต่ว่าเราสามารถหนีได้เลยไหมแบบออกเมืองได้เลยหรือว่าต้องรอ delay กี่นาทีครับ
ถ้าถ้าเอาชัวร์ก็รอรีก็ได้ครับ ไปหาที่หลบแล้วก็รอรอรีก็ไม่ต้องเข้ามาก็ได้หลังรี มันรีเจแล้ว
ครับผม
อันนี้มีเรื่องกับใครอ่ะ
มีแบบพวกไอ้แก๊งสูทดำครับสูทเทาอ่ะ
อ๋อที่ติดที่ติดคุกกันปะหมายถึงว่า
ใช่ครับพวกผมตีหมดเลย
อ๋อ มือเปล่านะหรือว่าอาวุธ
มีอาวุธครับมีอาวุธครับมีสองคนแต่ว่าตีกับสองแก๊งครับ
อ๋อ นี่ทำไมสด <laughs> สดเกิน
ไม่รู้อะครับว่ามันอะดรีนาลีนมันพุ่งด้วยการตีอะครับ
เดี๋ยวผมว่าเห็นเห็นอะไรที่ว่า ทำร้ายร่างกายใช่ปะใช่ใช่คนนั้นใช่จริงปะ
สนใจเข้าร่วมโครงการนะครับ
ผมว่ามีอาวุธที่ผมขับรถขายยางจะเลยดีกว่า
มีแค่ใจพอแล้วครับสำหรับพวกผมอะ
ตังค์ไหมครับมีตังค์ไหมครับมีตังค์ไหม
อันนี้คือไปได้เลยหรือว่าต้องรอครับสรุป
มีตังค์ไหมครับมีตังค์ไหมครับ
ไม่ ไม่รอนะรอก็ได้ครับรอหลังรีค่อยรอจนรีก็ได้
โอ้ถ้ารอหลังรีผมน่าจะหลับก่อนนะครับ
ตีไปเลยครับพี่อ่า
มึงมึงถามมึงถามคนนี้เขาน่าอยู่มาแล้วมึงคนนั้นอะ
ต่อครับขอถามมาได้ไหมครับว่าถ้าเรามีตีกันเรารอ delay ออกเมืองกี่นาทีนะครับ
สามสิบครับ แต่มันถ้ามันดีเซิร์ฟงี้น่าจะ ไม่ได้มั้ง
ได้อ๋อโอเคครับ
ครับ
สามสิบเลยเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับด้วยเหรอ
อ่าอ่าโอเค
เอ้ยหายยังอะหายกระตุกยัง
อ่ะ
เดี๋ยวแจ็ค
สามสิบเลยเหรอวะโหกูจะหลับเอาไอ้เหี้ย
รอหลังรอหลังรีพอดีอ่ะยี่สิบนาทีอ่ะ
โห เขาคงไม่อะไรกับเราหรอกมั้งเพื่อน
มึงมึงลองตีมาแล้วก็ถามมาดิว่าอะไรกับเราไหม เราไปหวดแม่งอีกทีไง แล้วบอกว่าไม่หลังรีมก็ต้องเข้ามามันพูดอย่างเงี้ยประโยคเนี้ยเราอะแจ็ค
ไม่งั้นก็เราเราก็ไม่เราไม่เจอมันไงเพื่อนเราก็หนีแบบไม่เจอมันอะ
กูกูจะอุ้มมึงอ่ะอย่างเงี้ยกูจะอุ้มมึงอ่ะ
กูจะล่อมึงอะกูจะล่อมึงอะ
เออกูจะอุ้มมึงอ่ะไอ้สัส
กูกดวาโลรอได้ปะ <laughs> ระหว่างรอเพื่อน
ไม่รู้อ่ะได้ก็ได้เดี๋ยวก็กดไปดิ
แอบอะแอบแล้วกดอะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคนเมื่อกี้แม่งแสกกลางทรงเด็กช่างจัดอะไอ้เหี้ยเสื้อแชมเปี้ยนสะพายกระเป๋าอะเย้ แกคนพกตัวเหมือนคนพกตัว
คนไหนวะ
ไอ้คนที่คุยกับมึงไง
ไอ้เสื้อฮู้ดดำแดงอะเหรอ
ไม่ไอ้คนที่ใส่เสื้อแชมเปี้ยนแขนสั้นอะ
อ๋อ
ลงนอนละ งงจ้า กูง่วงจริง
จะอยู่อย่างงี้ยิงดิเราจะอยู่อย่างงี้มันก็ไปคุยกับคนล่างแล้วด้วยป่ะมันไม่มาล่าเราหรอกเชื่อกูดิมันไม่ได้ล่าเราหรอกไอ้แค่นั้นน่ะมันมาทำอะไรออกมานั่นแหละ
เธอก็พายกระเป๋าแล้ว ทำไมพอเวลากูไม่สนใจเวลาเวลาไม่อย่างเร็วเลยวะไอ้เหี้ยพอกูสนใจไม่งอย่างช้า
รออะไรอ่ะเหี้ยเล่นเพลินๆมันแบบไม่สนใจเวลาแบบนอนอ่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ยอยู่ดีแต่วันนี้แต่วันนี้ไวจริงนะตีห้าไวจัดเลยตีหกโมงเช้าอะไรแต่
เออ
ไปหรือเปล่าว่าก็ปิดวอลไปแล้วนี่
ไม่ได้ร้องไงเพราะมันบอกว่ารถผมยังไม่ได้ปิดนะครับอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
อืมก็เลยแบบ
ชื่ออาโคยนะครับ
โดน
ชื่ออะไรนะครับ
อาโคยครับ
อ่ะคุย
เขาคือใครเช่
ไม่รู้จะรู้เนี่ย
มาใหม่ครับมาใหม่ครับ
อ๋อหนูชื่อเชียเชียนะพี่
อะไรนะครับ
เชียเชีย
คนจีนเหรอครับ
ใช่ครับเชียเชีย
ที่เชียร์ไหนครับไม่ไม่ใช่เชียร์มัน
ลูกเลิฟ
คุ้นๆอยู่เลยครับ
คุ้นเหรอครับ
ตะวัน
ครับ
อะ
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เรียกปะปูหรือยังเนี่ยปะปูเนี่ย
อาป่าปู
ผมละ
ฮะ
อะไรเนี่ย
ชื่อก๋วยจั๊บครับ
เก็บเสียงมึงเหรอ
อะไรนะไม่ได้ยิน
อะไรวะเนี่ย
ชื่อก๋วยจั๊บครับ
จำหน้าปะปูไว้ด้วยนะปะปู
ก๋วยจั๊บ
ใช่ครับ
มีกิ๊กบอกด้วย
คนจีนเหรอครับ
คนไทยเนี่ยแหละครับ
อ้าว
ไปเคลียร์ไหมตะวัน
แค่หัวดำเหรอ
เป็นคนใต้ครับคนใต้
อ้าวแล้วพี่เป็นอะไรตายอ่ะ
หัวหัวนี่หัวขาวนี่
คนใต้ครับใต้ครับใต้
อ๋อ
อืมนึกว่าหัวดำอ่ะนึกว่าเห็นหัว
แล้วแล้วพี่
มึง
ดำนี่
คนนั้นชื่ออะไรนะ
ปั่นกูละอันนี้มึงปั่นกู
อ่า
ถามแล้วถามเลย
หัวดำเชี่ยอะไรกูก็อยู่กับมึง
อืม
ลูกเชี่ย
อ่าฮะใช่หรือเปล่า
พี่เพิ่งมาเหรอพี่ใส่ไอ้ต้าไว้ดูหน่อย
ดูดิ
เฮ็ดดีๆนะ
เห็นไหมมีแต่
อะไรนะครับ
ใส่ไอ้ต้าไว้ดูหน่อย
คนปั่น
ไม่เคยเคยมานานแล้วครับแต่ว่าไอ้ต้าไม่มีเพิ่งเพิ่งกลับมาเล่นครับ
อ่ะพี่อ่ะพี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยเหลี่ยมนะครับเนี่ย
เพิ่งกลับมาเล่นครับ
แอนหนูอยากรู้ชื่อก๋วยจั๊บจริงเปล่าโชว์บัตรให้ดูหน่อย
ชื่อก๋วยจั๊บจริงๆครับ
โชว์บัตรให้หนูดูหน่อยได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมเพิ่งมาจากต่างด้าวครับ
เฮ้ยสิบ
ไม่
เพิ่งทำ
ห้านาที
ไม่
บัตรใหม่
ได้
ไม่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 
เดินไป
ไปตอบบัตรหรือเปล่าครับเนี่ย
กูจะ
เดินไป
ใช่ครับเดี๋ยวต้องไปต่อบัตรพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวว่าจะไปเข้าเทศบาลพรุ่งนี้
คุณเดินไป
อ่ะ
หิวข้าวด้วย
มี border pass ไหมครับ
ไม่ไม่รู้จักครับมันคืออะไรครับ
ก็เอาไว้ตอกบัตรนะครับ
ต้องเดี๋ยวต้องไปถามเขาที่เทศบาลครับ
โอ้โหถ้ามี border pass นี่เข้ามาไม่ได้นะครับ
ที่นี่เหรอครับ
หมายถึงอ่า อืมงั้นก็ได้ครับ
มันคืออะไรวะ
ใช่ผมยังไม่รู้จักเลยวรพัฒน์คืออะไรทำไมไปทางอินเตอร์แล้วครับอันนี้
อ๋อ ใช่แบบภาษาอังกฤษไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวครับ ให้สองทีแหละ
พี่มาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาหาสาวโสดครับ
อ๋อนู่น
ไม่น่าจะโสดนะครับถ้าเกาะหลังขนาดนั้นแล้ว
งั้นก็เหลือแค่ไอ้เต้าแล้วครับสาวโสด
ฮะ โอ้โห
<laughs> ไอ้เต้าครับเนี่ยสาวโสด
แต่เป็นสาวเฉย
แล้วคนไม่คนไม่โสดเหรอครับคนไม่โสดเหรอครับ
โสดไงครับมีลูกครับเนี่ยมีลูกติดเนี่ย
ฮะ
เอ้าแล้วมีลูกติดเหรอเขาไม่นับว่าโสดแล้วครับ
โสดเป็นบางครั้งบางคราว
เอ้าก็สวัสดีครับ
ไม่ไม่เลย
โสดเป็นบางเวลาได้ไหมพี่
เวลาไหนบ้างครับเที่ยงกลางวันเย็น
เนี่ยเวลาเนี้ยพี่กำลังโสดเลย
<laughs> ตอนจะรีอะเหรอตอนจะรีเมืองอะเหรอ
เดี๋ยว ใช่ ใกล้จะปีแล้วกำลังโสด
แล้วนี่เป็นแมวเหรอครับ
เป็นนารูโตะครับ
โอเคครับ
ตามล่าเรือโจรสลัด หาผลโกมุโกมุครับ
อ่ามันคนละเรื่องเดียวกันครับพี่
ปล่อย
ที่จะไปมีอะไรเจ็ดดาวอะครับจะมีมังกรออกมาใช่ปะล่ะ
ใช่ครับผมจะไปฟื้นคืนชีพกับเพื่อนผม
เจอกัน
ผมออกเลยได้ไหมครับ มันจะรีแล้วสิบนาทีเอง
ได้ได้
แล้วแต่พี่อะครับ
อ่ะ อ่ะโค้ยไป
พี่ไปตีกับใครมาพี่บวก
เตียบสองแก๊งครับสุดเทาสุดดำครับสุดเทาสุดดำ
ตีกับใครมา ฮะ
สุดเทาสุดดำครับ
ไปข้อโต
ไปตีเขาทำไม แล้วพี่มีแก๊งหรือเปล่าเนี่ย
มันปะ มันพูดไม่ดีอะผมอะครับ
แล้วพี่มีแก๊งหรือเปล่า
ตึงเกิน
ไม่มีแกงครับอยู่สองคนครับ
แต่เมื่อกี้หนูเห็นมาสามคนนะ
อยู่แก๊งพวกหนูไหม ไม่เชื่อบอกว่าอยู่แก๊งพวกเราไหม
มาสองมาสองมาสอง
อ๋อเองยังไม่แนะนำตัวให้พี่เขารู้จักเลย
อะไรนะ ไม่หลับ
อ่ะได้ได้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
พี่สนิทสองเดือนครับพี่ซี
หนูชื่อซานรกครับ
อ่ะ
ชื่อสัตว์นรก
ซัดครับซัด
ไม่กับ กับเชียร์ไงพี่
สัตว์นรก
เชื่อจริงๆกับ
ไม่ไม่ได้คุยกับผม
กับเชียร์
ซัดนรกครับ
ใช่ไหมครับ
จริง
สัตว์นรก
อะไรเนี่ย
ใช่ครับ
ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
พี่พี่อยู่แก๊งพวกหนูไหม
แล้ว
สวัสดีครับ
หืม ว่าไงคะ
โอ้โห ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมจิค่ะ
มา
อะไรนะ จะหา
เปล่าเปล่าครับเปล่าครับเปล่า
ไปทำอะไรมาคะทำไมเลือดท่วมเลย
โดน โดนโดนไล่นี่มาครับโดนไล่รถไล่ไล่ตีมาครับ
หา story แก๊งเหรอคะ
ไม่ครับผมเพิ่งเข้ามาครับ
อ้าว โดนโดนปล้นหรือเปล่าเนี่ย
โดนโดนโดนครับโดน
โอ้ย เขามากันเยอะไหมอะ
มาห้าคนครับ
เอ๊ะเหมือนเราจะเจอเลยเราเจอที่ทุเรียนมาด้วย
ทำไมเขาใจร้ายจังครับคุณใจร้ายเหมือนพวกเขาหรือเปล่า
มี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 อะไร เอ่อ ไม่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 เคยปล้นใคร มีมีของไหมอะหายไหมอะ เอามือถือเปล่ามีเครื่องนึงนะ
หายครับ เอ่อ
อ่า ก็เหมือนเวลาเขาเรียกเชี่ยกับสัตว์ใช่ไหมครับ
ให้ครับให้
ไม่ใจเราจะให้ทำไม
ฮะ เอาอะไรนะครับ
ไม่ คุณโดนปล้นมาแล้วคุณจะให้เราทำไมเอาคืนไป
ไม่เป็นไรครับเอา
อืมเอาคืนไปเดี๋ยวก็ไม่มีใช้
ไปทำอะไรมาครับเนี่ย
หือ ไปฟาร์มมาค่ะ
เอ้าฟาร์มทำไมตัวสะอาดจังเลยครับ
อ้าว แล้วมันต้องเลือดท่วมเหมือนคุณเหรอ? อ้าว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มากับใครอะ มากับเพื่อนเหรอคะ?
ใช่ครับ
โดนด้วยกันไหมน่ะ?
ใช่ครับใช่
โอ้โห
เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นไอ้เต้าโดนด้วยเหรอ
มันจะมีอีกเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับหัวแดงครับหัวแดง
คะ? หัว หัวแดง อ๋อ ยืนเต๊าะสาวด้วยอะ เอา เอาอะไรอีกไหม บัตรทำงานไหม?
เอามีอะไรให้บ้างครับ
อืม ถ้าคนปล้นก็ต้องบัตรทำงานหายใช่ไหม? อะ ให้
ไม่เอาครับเดี๋ยวคุณต้องไปซื้อใหม่นี่
ไม่ซื้อ มีอยู่ในรถนู่นน่ะ อ้าว <laughs> เก็บคืน มีเยอะค่ะ มีเยอะ
มีเยอะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนใครก็ไม่รู้ชอบมาขอ ข ขอ เหมือนขอของนิดหน่อยอะ เราให้ไปแล้วเขาก็ให้มา
เหรอครับกูกูก็ยืนของกูอยู่ดีๆอ่ะมึงก็ไปถ่ายให้มันมาหากูเนี่ยเออชีวิตมึงมันดีว่ะ
ไม่เอาอะไรแล้วแน่นะ
ไม่รู้ว่าต้องเอาอะไรครับ
อ้าว
อยากให้อะไรครับ
อะ ให้ข้าวกิน
งั้นแลกกันครับแลกกัน
หือ
ฝากฝากมือถือไว้หน่อยครับ
อ้าว
เดี๋ยวมาเอาคืนครับ
แล้วคุณจะ จะเอาอะไรใช้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาคืน
มือถือมันเครื่องตั้งเท่าไร จะเอามาให้ทำไม ตัวเองก็ไม่มีใช้เนี่ยคอยดูนะ
มีครับมีมี
แสดงว่าไปปล้นคนอื่นเขามาอะสิ อย่างงั้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ปล้นครับ
แล้วมือถือทำไมมีหลายเครื่อง
มีเครื่องเดียวครับแล้วก็ให้คุณไปแล้ว
ไหน กด เอฟ หนึ่ง ซิ
กดแล้วครับ
โอ๊ย แล้วมือถือก็ไม่มีใช้ จะเอามาให้คนอื่นทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจคนอะไร
ฝากครับฝากครับไม่ได้ให้ครับฝาก
ฝากอ้าว แล้วแบบเอาคืนเมื่อไหร่?
อืมแป๊บหนึ่งครับ
ใช่ไอ
โดนมุมบักไอสัตว์ อืมไม่เท่าไหร่นี่ อืมมึงตัวต่อยเหรออืม
<laughs> ไอ้เอสมันออกอ่ะ got my hat got my hat
หยุดด้วยนะครับไม่หยุดจับทะเลาะวิวาทแล้วนะครับ
อ้าว มีตีพอดีเลย เอ่อขอเชิญคนนี้หน่อยครับสองคน ขออนุญาตเชิญตัวหน่อยครับ
ผมจะไปแล้วผมจะไปแล้วคุณตำรวจไว้วันอื่นได้ไหมครับ
ฮัลโหล เอ่อ พอดีเขาเนี่ยครับมันมีเขาแจ้งความอ่ะ
มันมันใจนี่แล้วด้วยครับมันใจนี่แล้วด้วย เดี๋ยวผมมาให้จับก็ได้ครับคุณคุณคุณลงไว้เลยครับเดี๋ยวผมมาครับผมมาชัวร์ครับเดี๋ยวผมมา
เอ่อ อันนี้หมายถึงหลังรีจะเข้ามาต่อใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นวันอื่นผมจะผมจะตายแล้วครับผมจะนอนละ ผมง่วงจริงครับผมง่วงจริงผมง่วงจริง
ไอเบลเขาบอกเขาจะนอนแล้วคนแจ้งความเขาเอาไงอ่ะ
ก็คนแจ้งนอนอยู่นู่นนะพี่
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> คือเนี่ยก็ก็คือคดี
ไม่แต่แต่เขา
ดีๆทั้งนั้น
ของผมเนี่ยยังไม่จบเลยเขามาไล่กระทืบผมอยู่นั่นแหละ
เขาอะบอกว่าเขามีรูปครับเขามีหลักฐานแต่ว่าทีเนี้ยเขายังไม่ส่งหลักฐานมาเลย
ใช่ว่าคุณขโมยรถ ไม่ไม่ให้เขาพูดมาหน่อยว่าเขาจะเอาไงว่าไอ้คดีขโมยรถเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปพักแต่วันอื่นเขาจะมา
งั้นขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้ศพพูดได้ไหมถ้าอย่างนั้น
อ่า
เอาเลยครับเอาเลยครับเต็มที่ครับเต็มที่
ครับผม
พอพอเคลียร์เคลียร์ตรงนี้ก็ได้ครับ
ครับ
ไปเราไปโรงพยาบาลก่อนจะเจอสอนอ
ฮัลโหลครับ
ครับ เอ่อสรุปว่าหลักฐานนะครับเดี๋ยวจะแจ้งไหมหรือว่ายังไง
เอ่อ รถที่รถขโมยหรือว่าที่ตีกันครับ
ใช่ครับที่รถขโมย
อ่าตอนนี้พี่ชายผมเขาไปนอนแล้วดิเจ้าของรถอ่ะ
อ่า ถ้างั้นก็ยังไม่แจ้งถูกไหมครับหรือว่า
อันนี้ผมไม่ต้อง
ครับผม
ใช่ครับ
ไปใช่ไหม
ใช่ครับถ้าอย่างนั้น
โอเคครับถ้าถ้าเขายังไม่แจ้งผมไม่ต้องไปอ๋อขอบคุณครับ
ครับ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 
ครับผม
ขอบคุณครับ
งง ชื่อเมจิเฉย
เดี๋ยว รอกูจะหลับอยู่แล้วไอ้เหี้ยตีมึงทั้งที่กูจะหลับเนี่ยนะเพื่อน
นะครับ มีหนุ่มกันยังครับมีหนุ่มยังครับ
ไม่มีครับ
มีหนุ่มยังครับ
ไอ้เหี้ยฉุงปั่นจังวะไอ้สัตว์ อันนี้อันนี้คุณโดนแกล้งเหรอครับหรือว่าอะไรหรือว่าคุณเล่น OnlyFans ครับเนี่ย
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ อะไร
คุณเล่น
ยังไม่มีหนุ่มใช่ไหมครับ
คุณเล่น OnlyFans หรือเปล่า
ตีช่วยด้วย
อะไรมึงอะไรมึง
กูเขาเล่นดีแฟนเพื่อนเชื่อกูดิ
ใช่เหรอคุณได้ไอดีแฟนเหรอครับ
แต่งตัวเป็นด้วยน่ารักด้วย
เออฟาร์มไอดีแฟนเหรอปะเนี่ย
แบบโคตรโคตรตรงสเปกอะแบบจมูกแดงนิดหน่อยแต่ปากแดงแป๊ดอะ
คือผมเป็นคุณผมเป็นคุณแล้วผมแบบหลงรักอ่ะ จีบได้ไหม
ขอบคุณคุณตี๋โอรสด้วยนะครับที่ถ่ายรูปมาขอบคุณนะครับ
เฮ้ย ไม่ดีมั้งคะ
ทำไมครับแฟนหึงเหรอครับ
ไม่มีแฟนค่ะแฟนตายค่ะ
แฟนเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
แฟนผู้ชายค่ะแฟนตายค่ะ
อันนี้คุณอันนี้คืออันนี้คุณปั่นผมป่ะหรือว่าคุณไม่ได้ปั่น
ไม่ได้ปาน
แล้วคุณพูดครับทำไมอะ
ปานอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะเออผู้หญิงพูดครับไม่ได้เหรอ
ครับได้ครับได้
เขาบอกเขาบอกว่าผู้หญิงพูดครับน่ารักทุกคนเลยนะครับ
อี
พี่ครับ พี่ครับเพื่อนจะคืนมือถืออ่ะ
จะรีแล้วเอาคืนไปได้แล้วเอ้าเอ้าเอ้า
ไม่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 ครับไม่ไม่ ฝากฝากไว้ครับเดี๋ยววันหลังถ้าผมมาเจอคุณผมค่อยเอาคืนได้ไหม
ไม่ อะ จะได้เจออีกเหรอ
ไม่รู้ครับถ้าโชคดีก็คงได้เจอ
อ้าว โห
แต่ว่าคุณจะอยากเจอไหมก็อีกเรื่อง
เอาดี
ก็ ฝากฝากไว้ครับ
เดี๋ยวเขาพูดอะไรเดี๋ยว
คุณชื่อ คุณชื่อเมจิใช่ไหม
ใช่ครับใช่ เอ้ยไม่เอาจริงเหรอเดี๋ยวไม่มีมือถือใช้
ไม่ครับไม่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 ครับไม่
โดนปล้นไหมน่ะ ไม่
ขอขอขอให้ผมโชคดีนะครับที่ได้เจอคุณอีก ได้ไหม
อืม จะได้เจอไหมเนี่ยคุณจะต้องซื้อมือถือมาเครื่องเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับผมไม่ซื้อผมไม่ใช้
ฮะ เอาดี
ใช่ครับผมฝากคุณดูแลมือถือผมหน่อยได้ไหม
โหถ้าพูดขนาดนี้แล้วก็ <chuckles> เข้าเข้ามาเจอกันขอให้เจอกันอีกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณไม่มีมือถือใช้
อ่า ได้ครับ
อะเผื่อไม่มีข้าวกินเอาไปซื้อมือถือหมด
โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบ๊ายบายนะครับฝันดีครับฝันดีครับ
ฝันดีครับ
โดนกูโดนกูเซ็ตหย่อสัตว์ โดนเซ็ตหย่อเพื่อนไอ้นี่เซ็ตหย่อเลยมึงเอามาดิเนี่ย
มันยอมไปแล้วแล้วมันยอมแล้วแล้ว
ยอมรับยังยอมยังยอมยัง ฮะ
มันยอมแล้ว
ยอมยังมึงถามมาดิมันยอมยัง
ยอมย่างมึงยอมย่างไอ้หัวเหลืองถ้ามึงยอมกูกูจะกูจะเลิกตีมึงไง
มึงยอมยัง มึงยอมยังมึงยอมยังมันไม่ยอมเพื่อนมันไม่ยอม
กูจะเออถ้ามึง ถ้ามึงยอมกูกูจะเลิกตีมึงไงไอ้หัวเหลือง
อ่าถ้ามึงยอมกูเลิกตีมึงอ่ะมึงจะยอมยัง
มึงพูดแค่คำว่ายอมครับพี่อ่ะแค่นั้นอ่ะ
ฮะยอมไหม ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอม
ไม่ยอม
อุ้ย นั่นไง <laughs> สวยเพื่อนแกเราจังหวะเห็นได้ดีเสมอ เออปั๊มยาเช้าไอ้เหี้ย
นี่มึงดูเอาหมัดออกแล้วมึงเนี่ยหมัดมึงออก
<laughs> ไอ้เหี้ยจุกจะตายอยู่แล้ว โอ้ เฮ้ย เราต้องมามือถือคืนด้วย
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียซิตี้มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่